สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆช่องช่างปัญญาพาทำทั้งหลายนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟ125ปี 49 นะครับ เป็นตัวดิสเบรกหน้าหลัง เป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ใครหาดิสเบรกหน้าหลังไว้ใช้งานก็ ติดต่อมาได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ รถเดิมๆเครื่องเดิมๆนะครับ3จุดไม่เชื่อมนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ฝนตกดีขนาดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ตกจนว่าแม่ เอาผู้ใดหารถใส่งานก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ อยู่บอกกับบ่หักนะครับ เบาะลองได้บ่ มันมีเดือยล็อกอยู่นะครับแต่ว่า ต้อง แก้ไขนิดนึงนะครับก็จะล็อกได้ปกติครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับเกียร์น้ำมันก็น่าจะขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้เติมน้ำมันหลายนะครับ เอาไปหาใส่งานก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ รถแล่นใส่งานได้อย่างสบายนะครับ ระบบต่างๆก็ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหยังก็ใส่ได้นะครับ ก็ ปรับปรุงแก้ไขตกแต่งอีกบ่หลายก็คิดว่าจะ ใช้งานได้ดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ จอดนานๆเรากดโช้คนะครับ บัดสตาร์ทแรกๆก็กดโช้คนะครับ ก็ เนื่องจากมาสตาร์ทอยู่ใกล้วัดนะครับก็เลย <laughs> เร่งแฮงบ่ได้นะครับ ไฟก็ออกตามปกตินะครับ ข้างนี้บ่มีหัวเทียนแหม ไฟต่ำไฟสูงก็ได้ปกตินะครับ เครื่องก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ครับพี่น้อง ก็ผู้ใดหาใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเด้อรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ส่งได้ทั่วไทยนะครับมีเก็บปลายทางครับ เครื่องแห้งๆเครื่องก็ดีนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เบิ่งส่วนใดอีกเนาะบาดนี้เนาะ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ ชุดสีแท้ติดรถเครื่องแห้งๆก็บ่เยิ้มบ่ซึมนะครับ3จุดบ่เชื่อมเอกสารเล่มจุดโอนครบนะครับ ราคาที่ลงไว้ก็คือ 13,900 นะครับ ราคาเบาๆครับตอนนี้เวฟ125โอ้ยราคาแพงราคาแรงอย่างขนาดนะครับ รถเดิมๆจังซี่ก็ ราคาสูงครับแต่นี่เฮาขายราคาเบาๆนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0612812594 รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ ส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะครับเอารีวิวรถจบแล้วนะครับ ต่อไปจะมาอัปเดต คันที่ผ่านๆมานะครับอย่างเช่นว่าคันที่เมื่อวานนะครับ คันที่เฮาลงเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ ไป เวฟ110 ไอเดิมๆเมื่อวานนี้นะครับก็ติดมัดจำไปแล้วนะครับ แล้วก็คันเวฟ125ที่ลงก่อนหน้านี้นะครับก็ ส่งไปภาคกลางนะครับ แล้วก็คัน เวฟร้อย เดิมๆก็ไปแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็คันเวฟร้อยแต่ก่อนหน้านั้นไปชัยภูมิเจ้าของมันก็ให้โอนให้นะครับผม ก็อัปเดต พอประมาณแล้วนะครับก็มียั่งก็สิเป็นรถไฟฟ้าแน่รถ โซนิคคอนคอร์ด GTO ZX นะครับ แล้วก็ รถใหม่ๆจะเข้ามารีวิวมืออื่นก็เป็น เวฟ125คือกันครับแต่ว่าตอนนั้นมัน <laughs> รถงามครับเดี๋ยวมืออื่นจะมารีวิวให้เบิ่งนะครับ มืออื่นหรือมือต่อๆไปพุ่นละครับบางเทื่อถ้าบ่พร้อมก็สิบ่ทันได้มารีวิวถ้าพร้อมก็จะมา รีวิวตามดินฟ้าอากาศนะครับพี่น้องก็ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่มารับชมรับฟังหรือว่ามาติดตามหรือว่ามาดูมาชมหรือว่า มาใส่บริการทางช่องช่างปัญญาพาทำก็ขอบุญสุผู้สุคนนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ ผู้ใดมาอุดหนุนก็ถ้ามันจำรถมาแล้วก็คือได้รถ 100% นะครับผมทางเฮาก็จะ หาจัดส่งให้ตามกาลเวลานะครับตามกาลเวลานี่ก็หมายถึงว่าบางเทื่อ คิวรถเพิ่นก็บ่ว่างจังซี่ก็มันก็สิช้าแหน่บางเทื่อมันน้ำมันแพงเพิ่นก็จะส่งเก็บงานไปนำส่งไปนำมันก็อาจจะซักช้าแหน่จังซี่ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าก็น่าเห็นใจคนส่งนะครับผม เอาบัดนี้ก็ <laughs> สิได้จากพี่น้องไปก็สิบอกราคาอีกเพราะว่าบางท่านบางคนเพิ่นเบิ่งนะครับผม บางท่านบางคนเพิ่นเบิ่งปุ๊บเพิ่นก็จะรีขามมาฟังราคาแหน่มาฟังราคาตอนท้ายๆแหน่นะครับฉะนั้นก่อนจากก็เลยสิบอกราคาพี่ราคาน้องไปแหน่บางเทื่อถ้าเว้ายาวเว้ายืดไปก็ต้องขออภัยแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าบางเทื่อก็อยากให้พี่น้องรับรู้ข้อมูลนั้นๆจังซี่นะครับก็เลย เว้ารายละเอียดให้พี่ให้น้องฟังนำจังซี่นะครับ ราคาก็คือ 13,900 พี่น้องราคาเบาๆครับราคานุ่นเลยนะครับคู่มือนี้ถึงมันจะราคาแพงแต่ว่าเฮามาได้ขายไปตามสภาพครับได้มาขายไปได้มาถึงเฮาขายถือได้มาแพงก็ขายแพงนะครับราคาคันนี้ก็คืออยู่ที่ 13,900 นะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ ก็ทางช่องเฮาก็ทางร้านเฮาก็จะพร้อมจัดส่งให้นะครับ พี่น้องก็ส่งก็มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ พี่น้องว่าสิเป็นทางรถตู้ทึบทีมงานส่งทั่วไทยทีมงานคุณภาพ หรือว่าจะเป็นปนหรือไปรษณีย์ไทยจังซี่ครับหรือว่าจะเป็น อื่นๆนะครับ พี่น้องก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกจะรับนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ สิขอนำรายการจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ทางช่องช่างปัญญาพาทำมาโดยตลอดนะครับ ก่อนจากกสิฝากนิดนึงคือฝากราคาครับ ราคา 13,900นะครับ สนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับ 0612812594 นะครับบริการส่งทั่วไทยนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุผู้สุคนก็อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ผมสวัสดีครับ